ยุพดีสุทธิช่วยค่ะแรกก็คือเริ่มแรกเลยเป็นท้องผูกอาการท้องผูก2 วันถ่ายทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
2-3 ปีอะแต่ว่ากินยาอยู่ๆมามันก็กลายมาเป็นริดสีดวงเป็นริดสีดวงอยู่ประมาณ5 เดือนหมอตรวจครับ ตรวจริดสีดวงค่ะเขาบอกว่าเนี่ยคุณเป็นมะ พอส่องกล้องมาเสร็จวันที่17นะคะบอกว่าระยะที่4เดี๋ยวหมอจะพาเข้าไปผ่าตัด
ครับ
พอเข้าอุโมงค์แทนที่ระยะ4อย่างเดียวไม่ใช่แล้ว
อ้าวอ้าว
มันตอนนี้เชื้อมันมาที่ปอด
โอ้
ข้างนี้ 4.5 ด้านฝา 7 มิลนะคะตรวจเลือดค่าไตสูง 29 ก็ส่งเข้าผ่าตัดลำไส้ออกมาข้างนอกเพื่อที่ตัดตอนไม่ให้มันลุกลามพอวันที่19 20หมอบอกว่าที่นี่ที่โรงพยาบาลนี้รักษาไม่ได้แล้วนะเลยส่งต่อมาที่นี้จากนั้นก็มา เข้าคีโมได้เข็มหนึ่งก็แพ้ นอนติดเตียงเลยว่างั้นนะผอม หน้าตาโบแบบกระเซาะกระเซิงเลยได้เข็มเดียวก็กลับมาบ้านมานอนอยู่ได้สักอาทิตย์กว่าๆเป็นมะเร็งระยะ4 เลย3
อ๋อ
อาทิตย์กว่าก็เลยตัดสินใจซื้อหยดก่อน
อ่ะ ห้าหยด
ถ้า5 หยดโอเคต้านได้ก็10 หยด
ครับ
5 หยดนี่ไม่เป็นไรหนู20เลย
โอ้โห
20ก็ขวดแรกหมดก็ไม่เอาแล้ว20หนูใส่ 30 หยดเลย
โอ้ 30 หยดเลย
ใช่เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน
ครับสี่มื้อ
ค่ะ 4 มื้อ
ที่เรามั่นใจเลยนะว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยดีคือตอนกี่วันผ่านไปกี่วัน
ขวดที่4ก็เฮ้ยมันเดินได้นี่นะมันแข็งแรงขึ้นกินข้าวได้
ครับ ก่อนหน้านั้นคือเดินไม่ไหวเลย
ไปห้องน้ำก็ต้องให้ลูกจูงก็เลยสั่ง
สามขวดอีก
3 ขวดอีก
ต่อกิน
ก็เป็น 6พอไปฉายแส
ครับ ครับ
งปั๊บมันเข็มที่ ประมาณเข็มที่20ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ได้เอโดซีเนี่ยหนูว่าหนูไม่ไหว
ในช่วงนั้นมันก็คือทรมานอะเนาะ
ใช่ฉายแสงนั้นคือเราต้องกินคีโมด้วย
โอ้
แล้วมันคำว่าคีโมเนี่ยหมอบอกว่ามันฆ่าทั้งเชื้อดีทั้งเชื้อไม่ดีหมอพูดอย่างนั้นหนูก็ไม่เสียใจแล้วก็อย่างน้อยเรามี
อ่ะเอโดซี
เอโดซีมีคือออกซิเจน
ครับ
มันสามารถไปทดแทนตัวที่
ศูนย์หายไปพังไป
ใช่ ทางไปเราก็มีกำลังใจ
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจเอโดซีคือช่วยให้หนูกินข้าวได้
อ่า
ช่วยให้หนูนอนหลับ
อ่า
มากที่ว่า ไปออกกำลังกายของหนูได้หนูเขาไม่หนูไม่บอกหมอหรอก
ไม่ได้บอกว่ากิน
ไม่บอกหมอบอก เลือดมันก็โอเคนะดีขึ้นนะ
อืม
แล้วหนูก็ถามว่าไตอะคะไตก็ดีขึ้น ไม่มีอะไรโอเคขอบคุณเอโดซีมากๆเมื่อวันที่21ที่ผ่านมา
ครับ 21 มีนา
อันนี้ก็คือที่ปอด
ว่าจะถามอยู่เมื่อกี้
หาย
ฮะ
4.5 ข้างนี้7ก็ตอนนี้หายแล้วไตหายแล้ว แล้วก็ค่าเลือดหนืดค่าเลือดอะไรตอนนี้เลือดกลับมาดีแล้ว
โอ้
ก่อนสั่งซื้อนะคะ แนะนำให้โทรปรึกษาก่อนนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ซื้อกับหนิงมั่นใจว่าได้ของแท้ 100%ค่ะ